เรื่องเล่าในวงเล่าไม่ใช่ในวงเล่าสิ เรื่องเล่าในความเมาของวงเล่า เออ เอ็นดูอ่ะ ทุกคนแสบธนดลก็มาเล่าจ้า ความที่แบบพี่ๆในวงเมาไงดื่มกัน ทุกคนอย่าดราม่านะคะ ด้วยมันเป็นการสังสรรค์แล้วเขาไม่ได้ทำงานเนาะเขาไปเที่ยวกัน แล้วเขาก็เล่าแบบว่า เออ มีพี่ในวงอ่ะ เมาแล้วก็ <laughs> ลุกขึ้นมาฉี่ เออ นึกว่าอยู่ในห้องน้ำไง แล้วผู้ชายเนาะ ฉี่ตรงไหนก็ได้อะ เออ เมา ฉี่ตรงไหนก็ได้จริงๆจ้ะ ฉี่ใส่กระเป๋าผจก เอ็นดู ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดี อืม เรื่องเล่าของคนเมานะ <laughs> ทุกคน เออ ธนดลเนี่ยนางน่ารักทุกคน เขาแบบ นุกเนี่ยเขามีเสน่ห์ เขาพูดเขาเล่าเขาคุยกันที่พูดเล่นไปเรื่อยของเขาเนี่ยมันแบบ ผมว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะ มันทำมันน่าฟังอ่ะ หรืออาจจะเป็นเพราะเราชอบเขาก็ได้เนาะ เออ ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ แต่บุ๋มชอบไง ก็ฟังเขาจ้ะ เอ็นดูอ่ะ ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีค่ะ เอ็นดูคนโดนแกงหรืออย่านะ คนโก้อย่าให้เขาแกงกลับนะ อย่านะ อย่านะ แสบอะนางอะ เออ แสบมาก
ขอบคุณจากใจเด้อมาเลยน้ำใจไมตรีให้มาหนึ่งร้อยคอยได้กลับขึ้นจากร้อยล้านพันล้านเด้อเอ้ยเด้อคันมีผัวแล้วคอยผัวหลักผัวหลงคอนบ่ท่านมีผัวขึ้นนี่ขอให้ผู้ชายเบิดล้านเป็นผัวเจ้าเบิดทุกคนเลยเด้อเอ้ยเด้อสาธุ
คือสิรอดแบบ ฮะเคยเห็นพนักงานเซเว่นไหม
ครับ ยังไงฮะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
แต่ว่าเจ้าต้องยอมรับด้วยว่าตื่นเช้าขึ้นมานั่นเจ้าจะมีคำหนึ่งในหัว
ว่า
บูบี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ดูสถานการณ์แล้ว
ครับ
ไอ้ลิดแบนลิดแบน เป็นหมองหมองว่าเฮ้ยมันยิ้มเลยเฮ้ย
ต้องขอโทษขอประทานอภัยน้ำเด้อครับที่ชุ่มข่อยคือจังคนหิวหิวนอนพอเมื่อคืนชุ่มข่อยกินเหล้าจนฮอดตีห้าเด้อ ข่อยบอกวิลีครับเออลิดแบนบางคนข่อยบ่ขอเอ่ยสื่อเด้อบางคนก็ไป เหี่ยวใส่กระเป๋าผู้จัดการครับ
ตรงนี้
ไม่เอ่ยชื่อฮะไม่
ให้ทุกคนทายเลยครับใครครับมา
ผมไม่เอ่ยชื่อครับทุกคนไทยเลย
ใครครับ
นักดนตรีผมนี่แหละคนหนึ่ง แม่งจังไหลเยี่ยวใส่กระเป๋าผู้จัดการ
ยังไม่ได้บอกเขารู้แล้วเนี่ย
แล้วมันมีคนที่นอนอยู่กับมันนั่นแหละสาธิตให้ดู
ทำยังไงครับ
ก่อนจะเยี่ยวนะเป็นคนมีสัมมาคารวะ
ทำไงครับ
ก่อนจะเยี่ยว
ยกมือไหว้ก่อนด้วย
จริงๆมันไม่ได้มีจริงๆอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ อันนี้คือครั้งที่สอง ครั้งแรกคือใครรู้ไหมเอ้าไม่ใช่พูดพูดพูดเล่นพูดเล่นไม่ใช่พี่เขาไม่ใช่พี่เขา
ใครครับ
เอานี่กูซีนี่ก็ได้ เออแต่ครั้งแรกผมสามารถบอกได้ครับ เมื่อกี้ครับ เยี่ยวใส่กระเป๋าปอยะ
ทำไงครับทำไงฮะทำยังไง
ไอยะทายทายคลิปไว้เลยนี่ ปอพี่หยังปอพี่หยังเยี่ยวหน่อย เออพวกนี้จินตนาการล้ำเลิศเนาะ ห้องน้ำไม่อยู่ใกล้ๆมึงเยี่ยวใส่กระเป๋าได้ยังไง แล้วเยี่ยว แล้วมันเลือกเยี่ยวถูกคน กระเป๋าผู้จัดการ
รอบสองไม่ใช่ผมนะครับไอโอ๊ตนะครับ
ครับ
พี่ยาเดินเข้าห้องพี่ยาเดินเข้าไอ้เฮ้ยท่อน้ำแอร์แตกหรือเปล่าวะ โอ้
เออ อ้าวโอเคครับผมพี่น้องผลงานเพลงต่อไปนี้ผู้ใดอกหักอุดหูไว้ครับเจ้าสิไห้เด้อ อกหักอุดหูไว้เลย ยกมือมากับผัวยกมือเนาะ ใครอกหักขอเตือนไว้ คุณอย่าฟังเลยไม่งั้นคุณจะอกหัก คุณจะเครียดเลย หรือถ้าใครอกหักแล้วอยากฟังคุณ ยกแก้วกินเบียร์ให้หนักๆกินเหล้าให้เมา ให้มันตายไปกับความหักครั้งที่ผ่านมาเนี่ย